เมนูอาหารจากครัว Madam Teaky วันนี้ หนึ่งเดียวที่ใฝ่หาถ้ามีข้าวเหนียวจะต้องมีแจ่วปลาร้านั่นเองค่ะ เนื่องจากวันนี้แม่จะมีเพื่อนทานข้าวก็เข้าครัวจัดหลากหลายเมนูเลยค่ะ ที่แน่ๆนี่คือเมนูเด็ดนะคะ แจ่วปลาร้านั่นเองนะคะ กินกับแคบหมูนี่เลิศมาก
เมนูต่อมาเป็นเมนูหมกหน่อไม้นะคะ แต่เราไม่มีใบตองก็เลยใช้หม้อค่ะ หมกหม้อนะคะ เมนูนี้ฝรั่งชอบค่ะ เมนูนี้ข้าวผัดใส่ไข่เป็นเมนูของเด็กๆนะคะ แต่ผู้ใหญ่ก็ทานได้ค่ะ และถ้ามีแจ่วที่ขาดไม่ได้ก็คือผักกินกับแจ่วนะคะ ก็มี 3 กษัตริย์วันนี้ค่ะ เมนูต่อมาเป็นปลาชุบแป้งทอดกินได้ทั้งกระดูกเลยค่ะ อร่อยมาก และนี่ก็เป็นเมนูทั้งหมดของแม่จัดต้อนรับแขกวันนี้นะคะ มีเพื่อนกินข้าวอร่อยจริง ๆ ค่ะ ส่วนเด็กๆนะคะ หิวข้าวรอไม่ไหวก็จัดข้าวผัดไปก่อนเลยจ้า น้องอันนี้อร่อยมากจัสมินก็ชอบ จูลินก็อิ่มก่อนเพื่อนเลยค่ะ วันนี้มีความสุขมากๆค่ะ วันนี้มีเพื่อนมาเล่นด้วย มีเพื่อนทานข้าวพี่จัสมินมีความสุขมากค่ะ ไม่มัวพูดพร่ำทำเพลงค่ะทุกคนมาทานด้วยกันนะคะ วันนี้แม่ก็มีความสุขมากๆค่ะ ได้ทานอาหารฝีมือตัวเองอาหารลาวๆอีสานนี่แบบว่าเป็นของที่ชอบมากๆ แล้วก็มีเพื่อนมาทานด้วยว้าวสุดๆไปเลยวันนี้ กินกับข้าวเหนียวหนึ่งฮ้อนๆแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ตะกี้เชื่อว่าเพื่อนๆหลาย ๆ คนนะคะ ที่อยู่ต่างแดนนะคะ ได้ทานอาหารบ้านตัวเองนะคะ แล้วก็มีเพื่อนมานั่งทานด้วยแบบว่ามีความสุขสุดๆไปเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ส่วนใหญ่คนในต่างแดนนะคะ โดยเฉพาะในสวีเดนนะคะ จะไม่มีเวลามาพบปะกันมากมายนะคะ ต่างคนก็ต่างอยู่กับครอบครัวตัวเองค่ะ หรือบางบ้านอาจจะไม่ใช่เหมือนตะกี้ก็ได้นะคะ <laughs> บ้านตะกี้เองก็คือมีแค่พ่อแม่ลูกแค่นี้ค่ะ น้อยมากที่จะไปพบปะผู้คนนะคะ เพราะว่าก็มีภาระหน้าที่เนาะ ต้องดูแลครอบครัวต้องดูแลลูกๆนะคะ แต่ถามว่าเราไปที่อื่นไหมเราก็ไปนะคะ แต่เราไปด้วยกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะไปไหนนะคะ ครอบครัวตะกี้4คนค่ะ ไปด้วยกันพ่อแม่ลูกค่ะ เพราะที่สวีเดนนะคะ ไม่ว่าจะไปเจอเพื่อนพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ จะไปไหนจะต้องมีนัดกันก่อนค่ะทุกคน จะไปเลยไม่ได้ค่ะด้วยความที่วัฒนธรรมต่างกันนะคะ ทุกคนก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับบ้านเมืองของเขาเนาะ เข้าเมืองตาหลิ่วก็ต้องหลิ่วตาตามอะไรประมาณนั้นค่ะ สรุปแล้วอาหารมื้อนี้แซ่บหลายเด้อ อันนี้ก็หน้าตาเพื่อนนะคะอันนี้ก็คือแม่ของน้องอันนี่ค่ะ เป็นชาวเหนือนะคะ ที่มาอยู่สวีเดนมาดามออนแอนค่ะ อันนี้ก็คุณยายเพียงนะคะ ที่มาอยู่ด้วยประจำนะคะ มาช่วยเลี้ยงหลานในบางเวลาค่ะ ก็เป็นน้องสาวของพ่อตะกี้เองค่ะฝรั่งน้อยเมื่อพ่อมาบ้านก็ไปหาพ่อทันทีเลยจ้า เจ้าตัวเล็กก็เริ่มจะติดพ่อเหมือนพี่สาวแล้วนะคะ เพราะว่าอยู่กับแม่ทั้งวันทั้งคืนเนาะ พอพ่อกลับมาจากทำงานทีไรวิ่งไปหาเลยจ้า วันนี้ป๊าป๊ากลับมาก็ได้กินอาหารไทยนะคะ เพราะว่าแม่ก็ทำรอเมนูที่ชอบค่ะ หมกหน่อไม้
ฝรั่ง äter thai mat.
Burger.
อืม หมกหน่อไม้ อ่ะจูลินกินข้าวเหนียว อิ่มละแม่
Mamma.
ไม่ไม่
ก็ชีวิตพ่อลูกอ่อนนะเนาะ ข้าวก็ต้องกิน ลูกก็ต้องเอา จัดไปจ้านั่งตักกันกินไปเลย ฝรั่งบ้านนี้ช่วยเลี้ยงลูกดีมาก
Hej då น้องอันนี้จะกลับบ้านแล้วค่ะ
เมื่อเพื่อนจะกลับบ้านแล้วนะคะ ฝรั่งน้อยก็ส่งแขกบ๊ายบายเลยค่ะ